สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่น เก้าสิบเก้า คืนกันนะคะ เดี๋ยวเราเล่นกับเพื่อนอยู่กัน สามสี่ คน เอ้ย สามคนมั้ง แล้วเราก็จะ เอิมเพื่อนวางกับดักหมีเยอะเปล่า โอเค งั้น แต่เดี๋ยวก่อนเราจะทำอะไรเนี่ย เพื่อนสร้างกับดักหมีอีกแล้วเหรอ เฮ้ย นั่นเนี่ย นั่นน่ะ ก็เหยียบกับดักตัวเอง ตัวเองวางไว้ก็ เหยียบกับดัก กับดัก <laughs> ตัวเอง พายุหิมะเริ่มขึ้นแล้ว โอ้ โย่ แต่เดี๋ยว เอ่อ ที่เรา วางตัวไว้แบบนี้เนี่ย เพราะว่า เราไปเข้าห้องน้ำมาเนี่ยมา โอเค เราไปตัดไม้กัน ตัดไม้เสร็จแล้วก็เอามา ใส่ในเครื่องปั่น เพราะว่าเราจะทำ ที่หม้อนะทุกคน นั่นไง กบ ต้องการอาหารในคืนนี้ ฮะ ต้องการอาหารเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องการ ฮะ ไปหาเองไม่ได้เหรอ มันมืดแล้ว อุ้ย อุ้ย กลับมาทันไหมทัน แสดงว่ามันต้องมาในคืนนี้แน่นอน งั้น เราไปตัดไม้ดีกว่าไหม ไม่เอาดีกว่า งั้นเราค่อยไปตัดตอนเช้าแล้วกัน ทุกคนเดี๋ยวเรากลับมานะ เอ้ย ทุกคน เดี๋ยวกลับมานะคะ